เป็นแบบ electric นะครับ ก็คือที่ปัดน้ำฝนใหญ่ที่สุดในโลก รับน้ำหนักได้ประมาณ100กว่าโลนะฮะซึ่งทำให้สามารถนะฮะ ไอเนี้ยแม่งกันกระสุนใหญ่แค่ไหนแต่ว่าแรงนี่คือถ้าเหยียบปุ๊บก็ อ้าวโอ้โหนี่มีรถจะเอารถจะเอาคาเมโลจะเอา มาดิแต่เทสลาเนี่ยพวงมาลัยคือหมุนแค่นี้ สวัสดีครับทุกคน วันนี้นะต้อนรับเข้าสู่เดวิดกูดี้ที่ Las vegas นะครับผมต้องพาทุกคนมาถึงที่นี่เพราะว่ามันมีรถคันหนึ่งนะฮะที่ผมจะบอกว่าผมรีวิวให้ทุกคนไม่ได้หรอกที่เมืองไทยเพราะว่ามันไม่มีให้ขับนะครับมันมีให้ดูเฉยๆวันนี้เลยต้องมาถึงนี่ครับ Las vegas กับ Cybertruck ครับผมต้องบอกว่า Cybertruck นี่ตอนนี้คือแบบเป็นที่ตื่นเต้นมากนะฮะสำหรับคนไทยเพราะว่ามันมีรู้สึกว่าจะ2คันนะครับเข้ามาจอดอยู่ที่เมืองไทยนะที่โชว์รูมเทสลานะครับแล้ววันนั้นผมผ่านไปเซ็นทรัลอีสต์วิลล์เขาก็มีเอามาจอดไว้นะครับซึ่งต้องบอกว่าตอนนี้ทุกคนก็กำลังตื่นเต้นว่าแบบเฮ้ยเดี๋ยว Cybertruck จะมาขายเมืองไทยหรือเปล่าอย่างนั้นอย่างนี้นะฮะก็ต้องบอกว่ามีสิทธิ์แต่ว่าถามผมนะเขาน่าจะยังไม่อยากผลิตนะฮะพวงมาลัยขวานะครับเพราะว่าตอนนี้ยังอยู่ในช่วงเริ่มต้นแรกๆอยู่นะครับแล้วก็ต้องบอกว่าถ้าคนไทยนะฮะหวังไว้ว่า Cybertruck จะแบบราคาถูกมากๆนะฮะเหมือนโมเดล 3 กับโมเดล Y เนี่ยนะครับก็ต้องบอกว่าลองลุ้นให้ Tesla เนี่ยเขาไปตั้งโรงงานผลิต Cybertruck ที่จีนก่อนนะครับเราถึงจะได้หลักการในการไม่เสียภาษีนะของรถเหมือนที่ตอนนี้ตลาดแบบกำลังพังทลายกันอยู่ทุกวันนี้กับ EV จีนนะครับ ต้องบอกว่า ตอนนี้หลายๆคนอาจจะยังไม่เข้าใจว่าทำไม Tesla มันถูกนะจริงๆ Tesla เนี่ยเป็นบริษัทรถอเมริกาแต่ว่าเขามีฐานผลิตที่จีนนะครับฉะนั้นรถที่มันถูกเนี่ยก็คือเป็นรถที่เอาเข้ามาจากจีนนะฮะซึ่งมาขายโดย Tesla ประเทศไทยเนี่ยแหละนะฮะแต่ว่าคนจะมาคิดว่าโอ้โหงี้แบบโมเดล X จะต้องคันละแบบ3ล้าน4ล้านเป็นไปไม่ได้นะครับเพราะว่าเขายังมีฐานผลิตอยู่ที่ต่างประเทศอยู่นะการนำเข้ามาก็ยังต้องเสียภาษีอยู่นะครับซึ่ง ผมกำลังคิดว่า Cybertruck เนี่ยถ้าเกิดว่าผลิตที่อื่นที่ไม่ใช่ที่จีนนะฮะแล้วเอามาขายที่เมืองไทยเนี่ยราคาก็น่าจะจบอยู่ที่ประมาณสัก10กว่าล้านหรือแถวแถว10ล้านอะไรประมาณนี้นะครับซึ่งก็ยังไม่รู้ว่าจะมีพวงมาลัยขวามาเมื่อไหร่นะฮะปัจจุบันนี้ที่อเมริกาก็ยังเรียกว่า deliver ไม่ครบเลยนะครับตัวผมเองเนี่ยก็คือต้องบอกว่าจองไปตั้งแต่วันแรกนะฮะที่เปิดตัวนะครับวิธีการจองก็ deposit เงินเข้าไปจะไม่ได้ว่า250หรือ 2,500 เหรียญนะครับแล้วก็รอจนกว่าเขาจะเรียกนะฮะเรียกเนี่ยปุ๊บเขาก็จะให้คุณมา config นะว่าจะเอารถแบบไหนซึ่งจริงๆไม่ได้มีอะไรให้เลือกเยอะแยะนะครับต้องบอกก่อนว่า รถ Tesla เนื่องจากว่ายังเป็นรถใหม่อยู่นะฮะ ตอนแรกที่ออกมาเนี่ยก็จะมีรุ่นเป็นรุ่นธรรมดานะครับเขาเรียกว่า Foundation Series นะครับ แล้วก็จะมีตัว Cyber Beast นะ Cyber Beast ก็คือแบตเตอรี่มากกว่าแรงกว่านะครับ แต่ว่า Cyber Beast เนี่ยถ้าใครจองตอนนั้นก็คือได้รถช้ากว่านะครับ ตัวนี้ก็เลยเป็นตัว Foundation นะฮะ ก็คือเป็นแบบ 4 Wheel Drive ธรรมดานะครับ แบตเตอรี่ไม่แรงเท่าตัว Cyber Beast นะครับ ซึ่ง Cybertruck ทุกคันเนี่ยจะมากับสีแบบที่ทุกคนเห็นกันส่วนใหญ่ก็คือเป็นสี Stainless นะฮะ เป็นสีเขาเรียกว่าสัจจะวัสดุนะ เป็นวัสดุของเขาเลยไม่ได้ทำสีนะครับ แล้วก็เห็นกันเยอะมากนะครับในอินเทอร์เน็ตว่าเฮ้ยแบบแม่งมีสนิมขึ้นด้วยทั้งที่เป็นสแตนเลสนะครับ ตอนนี้ก็เทสลาก็ออกมาแก้ข่าวงุ่นงี้กันต่อไปนะฮะ แต่ว่าต้องบอกว่าด้วยความที่เป็น Product แบบนี้เนี่ยนะ มันเป็น Product แบบเขาเรียกว่า เป็น Product โชว์ของนะ แน่นอนว่ามีการรีบนิดนึงในการผลิตออกมานะครับ แล้วก็มีแบบนู่นนี่defect นิดนิดหน่อยนะฮะ แล้วก็ Tesla Cybertruck ทุกคันนะครับไม่มีสีให้เลือกนะก็มีสีเป็น stainless นะครับ เป็นสีสัจจะวัสดุของเขาเลยนะครับ แต่คันนี้เนี่ยไป wrap มาเรียบร้อยแล้วนะครับ เป็นแบบ wrap นี่จะบอกว่าไป wrap ที่ Full Function ก็จะดูโม้ไปนะฮะ เพราะว่าไม่ใช่แน่นอนที่ Full Function สาขา Las vegas ยังไม่เปิดนะครับ อันนี้เป็น wrap แบบ เขาเรียกว่า TPU นะก็คือเป็นฟิล์มเหมือนฟิล์มใสกันรอย แต่ว่ามีสีเป็นสีดำนะครับ ก็ looking แบบว่า cool cool chic chic หน่อยนะฮะ พาดูรอบๆก่อนนะครับ ก็เป็นรถ 4 ประตูเนาะจากด้านหน้าเนี่ยคือเดือดมากๆนะครับ ซึ่งด้านหน้านะครับ ก็จะมีไฟตรงนี้ ซึ่งทุกคนเข้าใจว่ามันเป็นไฟหน้า จริงๆไม่ใช่นะอันนี้เป็นเขาเรียกว่าเป็น daytime running light นะฮะ แล้วก็ตัวไฟหน้าจริงๆเนี่ยมันอยู่ใต้นี้นะฮะ ซึ่งก็เป็นแบบดีไซน์ที่เขาเรียกว่าแบบประหลาดนิดนึง <laughs> ประหลาดมาก เครื่องยนต์นะฮะก็อยู่ตามด้านล่างของตัวรถนะครับ ด้านหน้าเนี่ยมี นี่ ด้านหน้ามีปุ่มนะครับ เป็นแบบ electric นะฮะเปิดได้นะฮะ แล้วก็อันนี้สามารถใส่ carry on ได้ 2 ใบนะครับ ถ้าต้องการจะปิดนะฮะก็กดปุ่มนี้นะครับ เป็นแบบ soft close นะ เอออันนี้ก็ดูดีนะฮะ พามาต่อที่ด้านข้างนะครับ side profile นะ คือล้อใหญ่มากนะครับ แล้วก็เป็นช่วงล่างแบบถุงลมเนาะนะครับ มีความปรับสูงต่ำได้นะฮะ ต้องบอกเลยว่ายางนะครับคือไซส์ 285 นะครับ 65 20 ก็เป็นแม็กไซส์ 20 นะฮะ แต่ว่าแก้มยางเนี่ยหนามากก็คือแบบพร้อมที่จะออฟโรดแบบสุดๆนะฮะ คือรถคันนี้เนี่ยต้องบอกว่ามันมีอะไรที่แปลกกว่ารถอื่นๆอยู่มากมายนะครับ เช่นก็คือที่ปัดน้ำฝนใหญ่ที่สุดในโลกนะเป็นที่ปัดน้ำฝนที่แบบใหญ่ใหญ่ที่สุดในโลก ไม่เคยมีมาก่อนนะฮะ เป็นรถที่กระจกหน้าใหญ่ที่สุดในโลกอีกเช่นกันนะครับ แล้วก็ คือรูปทรงมันคือมันไซเบอร์จริงๆอะไซเบอร์คือแบบมาจากอนาคตนะครับ เราไม่ว่าเราจะขับรถคันนี้ไปไหนลูกเด็กเล็กแดงเห็นตอนนี้ปัจจุบันนี้ต้องบอกว่าตื่นเต้นยิ่งกว่าลัมโบคือแบบ Cybertruck นะครับ ลูกผมเนี่ยก็คือคนหนึ่งเลยเจอ Cybertruck ก็แบบ Cybertruck เรายังเห็น รถ Cybertruck ไม่ค่อยเยอะนะฮะ ถามว่ามันจะมาทดแทนกระบะนะฮะที่เป็นแบบกระบะที่ฮิตๆในต่างประเทศแบบพวกแบบ F-150 อะไรพวกนี้ได้ไหมเนี่ยต้องบอกว่าคงไม่ได้เป็นเจตจำนงของเขานะครับ คือ Cybertruck เนี่ยเป็น product ที่โชว์ความเหนือของ Tesla ว่าเฮ้ยกูแบบสามารถทำได้นะ ใช้งานได้จริงไหมก็อ่ะมาลองดูกันนะฮะนี่อันนี้คือด้านหลังนะครับ นะอันนี้คือเปิด ถ้ากดแบบนี้ก็จะเปิดปิด ด้วยมือนะฮะเป็นปุ่มไฟฟ้านะครับเขาบอกถ้ากดแรงๆ ก็จะเป็น auto นะฮะ สิ่งที่เจ๋งคืออะไรรู้ไหมสิ่งที่เจ๋งคือไอเนี่ย เขาต้องบอกว่ามันเป็นแบบความแข็งแรงนี่ระดับแบบว่า รับน้ำหนักได้ประมาณ100กว่าโลนะฮะซึ่งทำให้สามารถนะฮะ ขึ้นไปยืนได้เลย แล้วก็เป็นแบบเหมือนแบบว่าเขาเรียกว่าเป็น secure นะฮะคือสมมุติว่าคุณเก็บของไว้นี้คุณไม่ต้องกลัวที่จะโดนนะครับแบบโจรมาแบบรื้อของนะฮะนี่คือ ของจริงนะเปิดท้ายอันนี้ครับเป็นแบบ soft close นะ แล้วก็มีที่เก็บของอีกนิดหน่อยตรงนี้นะฮะ นี่รถใหม่มาก รถใหม่แบบใหม่กริบ ผมต้องบอกเลยว่า อันนี้เนี่ยผมลงทุนให้กับ FC นะครับทุกคนเลยนะครับผมไปซื้อรถคันนี้มาเพื่อทำการรีวิวเนี่ยโดยเฉพาะเลยนะครับเดี๋ยวผมรีวิวเสร็จปุ๊บเนี่ยผมก็จะขายเลยนะครับเพราะว่า ผมไม่มีตังค์แล้ว หยอกหยอกหยอก ไม่อันนี้ไม่ได้ซื้อมาไม่ได้ซื้อมา เป็นรถของเพื่อนนะครับเป็นรถของเพื่อนเพราะว่าไอ้คันที่ผมจองไปเนี่ยตอนนี้ยังไม่ได้ config เลยนะครับแล้วก็ อีกอย่างหนึ่งก็คือโดนภรรยาห้ามปรามไว้นะฮะกับ Cybertruck นะฮะ เพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่า Cybertruck เนี่ย มันคือกระบะนะฮะราคาค่อนข้างแพงนะครับที่อเมริกาเนี่ยก็คันเป็นแสนเหรียญนะฮะก็ตีเป็นเงินไทยก็ประมาณ 3-4 ล้านเนาะแต่ว่า คือ มันไม่ได้ luxury นะตัวรถรอบๆนะฮะก็จะมีกล้องเกิ้งเยอะแยะมากมายตามภาษาเทสลานะครับแล้วเขาก็ให้บัตรเรามาอย่างเงี้ยเนาะอันหนึ่งแต่ตรงนี้ใช่ไหมแล้วก็กดปุ่มนี้ก็เปิดนะครับมันก็ประตูก็จะเปิดมาอย่างนี้ ที่ดึงก็จะอยู่ตรงนี้นะฮะแล้วก็ดึงออกมา ใช่ไหม ต้องบอกว่าไม่เหมือนโมเดล S แล้วก็ไม่เหมือนพวกโมเดล X นะที่คือมันจะมีแบบระบบประตูไฟฟ้าอะไรอย่างเงี้ยนะฮะอันนี้ก็คือแบบขึ้นมาก็ต้องแบบว่าปิดเองนะอันนี้ก็มีโลโก้ Cybertruck อยู่ตรงนี้นะครับ อย่างหนึ่งนะฮะที่อยากจะเล่าให้ทุกคนฟังนะครับหลายคนตอนนี้ผมเห็นนะในอินเทอร์เน็ตเขาพูดกันแบบว่าเฮ้ย Cybertruck แล้วเกิดเขามาขายเมืองไทยแล้วจะจดทะเบียนเป็นอะไรวะเนี่ยเพราะว่า ไอเนี่ยแม่งกันกระสุนนะครับ ต้องบอกก่อนว่ามันกันกระสุนได้จริงๆประมาณหนึ่งนะครับแต่ว่า เขาเนี่ยไม่ได้จดทะเบียนรถเป็น bulletproof นะฮะ คือต้องบอกว่า เขาไม่ได้ประกาศว่ารถคันนี้มันเป็นรถกันกระสุน แค่ว่าวัสดุของมันเนี่ยดันบังเอิญกันกระสุนได้นะครับ การที่คุณจะผลิตรถนะกันกระสุนออกมาเนี่ยเขาถือเป็นอาวุธสงครามนะครับในประเทศอเมริกา เช่นกันก็คุณต้องไป register class 4 class 5 อะไรพวกนี้คล้ายๆกับเกราะใช่ไหมเกราะกันกระสุนอย่างเงี้ยที่เมืองไทยก็เหมือนกันก็เป็นถือว่าเป็นอาวุธสงครามเป็นอาวุธต้องห้ามนะครับ แค่ว่าเขาเนี่ยผลิตรถออกมา แล้วด้วยความแข็งแรงของ stainless steel อันนี้เนี่ยมันดันบังเอิญกันกระสุนได้ประมาณหนึ่งแต่มันไม่ใช่รถกันกระสุน ต้องบอกก่อนว่าคุณยิงซ้ำๆซ้ำๆไปเรื่อยเนี่ยก็ทะลุนะครับตอนนี้ปัจจุบันที่เขาทดลอง test กันนะฮะเดี๋ยวผมเอาคลิปขึ้นให้ดูนะครับ ก็จะอย่างที่เห็นป้องกันได้ก็คือลูก 9 ลูก.45 ACP นะครับ แต่ถ้าเป็นลูกหัวแหลมๆหน่อยนะ เป็น 556 223 พวกนี้ทะลุแน่นอนนะครับ แค่ว่าสแตนเลสมันค่อนข้างจะเหนียวนะฮะ แต่ว่าไม่ใช่รถกันกระสุนนะ คุณยิงซ้ำๆๆไปเนี่ย มันย้วยแล้วมันก็ทะลุแน่นอนนะครับ แต่ว่าเขาแค่โชว์ให้ดูว่ามันค่อนข้างจะแข็งแรงสมบุกสมบันในการเป็นรถแบบ pick up truck อะ you know ป่ะ งั้นเดี๋ยวเราไปลองขับรถกันเลยดีกว่า ไป เริ่มต้นนะครับกับ Cybertruck ไม่ต้องบอกตรงๆว่าไม่รู้จะเริ่มตรงไหนก่อนเลยคือประหลาดมากนะเริ่มต้นจากพวงมาลัยนะครับ ซึ่งเป็นลักษณะแบบที่เมืองไทยก็เริ่มมีคนแบบแปลงกันบ้างแล้วใช่ไหมมันมีตัว High Performance หรือตัว Performance Highland อะไรพวกนี้ที่เป็นเขาเรียกว่าพวงมาลัยแบบ yoke นะฮะ yoke ก็คือแบบมีแค่ด้านซ้ายด้านขวานะครับ ซึ่งเป็นลักษณะคล้ายๆเหมือนแบบเหมือนขับเครื่องบินอะไรเงี้ยซึ่งแต่อันเนี้ยมันมี yoke แต่ว่ามันมีด้านบนด้วย ก็เป็นความรู้สึกที่ประหลาดนะ แต่ว่าใช้เวลาปรับตัวนิดนึงก็สามารถขับได้นั่นแหละ ขอบอกก่อนเลยว่า ต่อให้รถเนี่ยมีน้ำหนักมากขนาดนี้นะครับ แต่ว่าแน่นอนเทสลาเนี่ยเรารู้กันอยู่แล้วทั้ง ตัวเล็กตัวใหญ่นะของที่เรามีขายอยู่ที่เมืองไทยเนี่ยก็ถือว่าเป็นรถที่แรงนะครับ เพราะว่ามอเตอร์ไฟฟ้าเนี่ยอย่างที่เรารู้ๆกันคือ torque มันดุนะ torque มันมาแรงใช่ไหมครับ อันนี้เนี่ยใหญ่แค่ไหนแต่ว่าแรงนี่คือถ้าเหยียบปุ๊บก็ โอ้โหหน้าหงายเห็นไหม เสียงเมื่อกี้เป็นเสียงขวดน้ำนะไม่ใช่เสียงอ้าวโอ้โหนี่มีรถจะเอารถจะเอาคาเมโลจะเอา มาดิมาบึ้นใส่ ไม่รู้จัก Goody K ซะแล้ว ในจุดที่เป็นเรื่องของการ control นะฮะไอ้ระบบ controlling ของ Tesla เนี่ยมันก็ เหมือนเดี๋ยวนี้ต้องบอกว่ารถ Tesla เป็นรถที่มีอยู่เยอะนะที่เมืองไทยใช่ไหมฮะมันก็คล้ายๆกันนี่แหละนะกดรูปรถขึ้นมากับมี control มีปรับเลือกรถนู่นนี่อย่าง Dynamic ตอนนี้เราเอาเป็น Comfort ใช่ไหมมันก็จะนุ่มๆหน่อยพวงมาลัยก็จะนุ่มๆช่วงล่างก็จะนุ่มๆหน่อยนะครับ รถในนี้ก็จะเห็นด้วยกล้องหลาย ๆ ตัวนะก็จะเห็นอยู่แล้วมีเห็นเซ็นเซอร์ เห็นรถคันนั้นคันนี้เห็นไฟจราจรนะครับ ซึ่งแน่นอนว่าที่อเมริกาก็มันก็เซ็นเซอร์พวกนี้มันทำงานได้ดีกว่า เพราะว่ามันไม่มีมอไซค์ไงมอไซค์ที่แบบคอยวิ่งตัดลงตัดเลนอยู่อะไรอย่างเงี้ยนะครับ สิ่งที่เปลี่ยนไปหลักๆก็คือไอเกียร์เนี่ยแต่ว่าไอโมเดล 3 Highland ตัวใหม่มันก็เป็นอย่างนี้แล้วเหมือนกันใช่ไหมก็คือไม่มีก้านอะไรตรงนี้แล้ว ซึ่งต้องบอกตรงๆนะว่าเอาจริงๆเรื่องนึงเนี่ยเป็นเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ผมไม่ชอบมากๆนะครับ ไม่ใช่ไม่ชอบแค่เทสลาอย่างเดียวนะ ต้องบอกก่อนว่าบริษัทรถหลาย ๆ ค่ายนะครับ พยายามทำอะไรที่เขาเรียกว่าเป็น ergonomics ของตัวเองนะ ergonomics ของตัวเองคืออะไร ก็คือแบบกูไม่เอาพวกอะ ไม่เอาพวกที่ว่าเนี่ยก็คืออย่างเช่น ที่เปิดไฟเลี้ยวปกติเขาก็มาอยู่ด้านนี้ก็อยู่ด้านนี้ใช่ไหมเหมือนกันทั่ว ๆ ไปนะครับรถไม่ว่าจะเป็นยี่ห้ออะไรสมัยก่อนก็เป็นอย่างนี้หมดแต่ว่าเขาพยายามจะตัดเรื่องของความอาจจะเกะกะ หรือว่าเรื่องของต้นทุนหรือว่าอะไร แล้วก็คิดดีไซน์ไอเดียอะไรใหม่ๆขึ้นมาอย่างเช่น ตัวนี้นะฮะเทสลาของ Cybertruck เนี่ยไฟเลี้ยวแบบ อยู่ข้างบนอยู่ข้างล่าง โดยใช้นิ้วโป้งอ่ะซูมเข้ามาดูนิดนึงนะฮะเวลาจะเปิดไฟเลี้ยวขวาคือกดอันนี้ นะเปิดไฟเลี้ยวซ้ายคือกดอันนี้ ซึ่งบอกตรงว่าโคตรไม่ถนัดนะครับ คือทุกครั้งที่จะกดเนี่ยก็ต้องก้มลงมาดูเพราะว่าอะไรรู้ไหมคำว่า ergonomics เนี่ยคือแบบ มันใช้ร่วมกันกับความสะดวกสบายของรถยี่ห้ออื่นๆ ถูกไหมซึ่งผมรู้สึกว่า อันนี้เป็นเรื่องที่เวลาบริษัทรถทำออกมาเนี่ยผมไม่ชอบเลย ไม่ชอบมากๆ เพราะว่า มันเริ่มตั้งแต่ประมาณ Ferrari หรือ Lamborghini นี่แหละนะครับที่เริ่มทำไฟเลี้ยว อยู่ตรงพวงมาลัยตรงนี้ถูกไหมอันนั้นเนี่ยงงเหมือนกันเพราะปกติคนเนี่ยเปิดไฟเลี้ยวก็อย่างเงี้ยกันมาทั้งชีวิตรถญี่ปุ่นก็สับขวารถยุโรปก็สับซ้ายใช่ไหมครับ ซึ่งไอการที่อยู่ดีตัวเองยังมาคิดวิธีอะไรขึ้นมาใหม่แล้วโดยเฉพาะอย่างยิ่งอ่ะผมรู้สึกว่ารถพวกนี้ทั้ง Ferrari Lambo หรือ Cybertruck เองเนี่ยมันเป็นรถที่เจ้าของรถส่วนใหญ่นะไม่ได้มีรถคันนี้เป็นคันเดียวนึกออกไหมคือมันเป็นแบบ Toys Car อย่าง Cybertruck เนี่ยผมว่าไม่มีบ้านไหนเลยที่มี Cybertruck เป็นรถคันแรกนึกออกไหมในประเทศอเมริกาเนี่ยนะซึ่ง พอมันเป็นรถหลาย ๆ คันในบ้านหรือเป็นคันที่ 2 ที่ 3 เนี่ยแล้วแบบมันมีแบบอย่างเงี้ยคือมันใช้ยากนะครับแล้วค่อนข้างงง คืออย่างเมื่อกี้อ่ะขับรถคันนี้ลงมาเปิดไฟเลี้ยวอย่างงี้พอมาขึ้นคันนี้อ่ะกูต้องมากดงี้ก็คือแบบไม่ชอบนะครับแล้วก็ไม่รู้ด้วยว่ามันจะไปจบอยู่ที่ไหน คืออย่าง Lambo เนี่ยเขาเป็นเหมือน toggle switch ยกซ้ายยกขวาอันนั้นก็ยัง make sense นะเพราะว่าเหมือนซ้ายก็ตบซ้ายขวาก็ตบขวาอย่างเฟอร์เนี่ยเขาใช้มือขวาในการเลี้ยวขวามือซ้ายในการเลี้ยวซ้ายก็ยังแบบ ก็พอ make sense เหมือนกันแต่อันนี้คือบนล่างเนี่ยค่อนข้างงงนะครับระบบความปลอดภัยอะไรพวกนี้ไม่ต้องไปพูดถึงมันก็คือเทสลามาตรฐานนะมี autopilot นะครับ driving ได้ซึ่งที่อเมริกาเนี่ยก็จะดีเป็นพิเศษก็คือใส่ address ปุ๊บแม่งพาไปถึงที่เลยนะครับทดลองความเร็วนิดนึงเหยียบปื๊ดอันนี้เราอยู่ comfort mode ก็ไม่เร็วมาก แต่ก็ถือว่าตาม Camaro คันเมื่อกี้ทันนะครับ กลับมาเจอกันอีกแล้วเห็นไหม ถนนที่อเมริกาเนี่ยนะครับมันไปได้เร็วกว่ากันไม่มากเท่าไหร่หรอกเพราะว่า ระบบไฟ เขียวไฟแดงของเขาเนี่ยเขาคิดคำนวณมาให้พอดีพอดีกับ speed limit ของการใช้งานบนท้องถนนอยู่แล้วนะครับอย่างเช่นถนนตรงเนี้ย speed limit อยู่ประมาณ 45 ถ้าคุณขับ 45 ผ่านไฟเขียวเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะตลอดทางคุณจะเจอไฟเขียวตลอดนะครับ ต้องบอกว่าใช้งานบนท้องถนนที่ไม่ใช่ทางด่วนนะครับก็ต้องถือเป็นรถที่เรียกว่ามีความคล่องตัวแบบประหลาดๆคือลื่นนุ่มคล่องตัวแต่ใหญ่ คือใหญ่แบบใหญ่น่าเกลียด คือกะระยะลำบากพอสมควรนะครับก็หมายถึงว่าตอนนี้ด้วยกระจกที่มันค่อนข้างจะลาดเอียงต้องบอกก่อนว่า Tesla Cybertruck เนี่ยนะฮะก็คือเป็นรถที่เขาเรียกว่า statement company car เข้าใจป่ะคือหมายถึงว่าทำมาให้แบบประมาณว่ากูทำได้อะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหมมันไม่ค่อยมีเหตุผลสักเท่าไหร่ในการสร้าง Cybertruck อันเนี้ยนะครับ มันเป็นการโชว์ศักยภาพของบริษัทนะซะมากกว่า ลักษณะของ รถที่เป็นรถไฟฟ้าเนี่ยนะครับก็รู้อยู่แล้วว่าแรงบิดสูงนะครับแต่ว่า ด้วยความที่ว่า Tesla Cybertruck เนี่ยน้ำหนักรถนะฮะประมาณ 3.3 ตันนะครับอาจจะไม่ได้แรง หรือเร็วเท่ากับ พวกรถแบบ Model Y Performance เพราะว่าน้ำหนักรถมันน้อยกว่านะครับแต่ถามว่า ยังแรงอยู่ไหมนะฮะอันนี้ก็เข้า สปอร์ตนะฮะแล้วก็ลองดู ก็ดึงหน้าหงายอยู่นะครับ ด้วยความที่ว่าเป็นรถมีความสูงเยอะเวลาเหยียบทีนี่คือแบบ หน้านี่แบบลอยเหินขึ้นมาเลย ยังงงๆกับการใช้ control ของการเลี้ยวนะฮะแต่ว่ายังไม่ค่อยคุ้นชินกับระบบพวงมาลัยเท่าไหร่นะฮะมันเหมือนเล่นเกม PlayStation จริงๆคือแบบแตะนิดแตะหน่อยแล้วเหมือนมันจะคำนวณไปเรื่อยๆว่าเอ๊ะจริงๆเราต้องการเลี้ยวเท่านี้หรือเปล่านะฮะบางทีอยู่ในโค้งเราจะรู้สึกแบบเอ้ยแบบทำไมต้องแบบขยับพวงมาลัยทีละนิดทีละหน่อยนะฮะอย่างที่บอกว่าพวงมาลัยเนี่ยมันหมุนได้แค่นิดเดียวจริงๆพูดถึงเรื่องของการเลี้ยวล้อหลังนะครับว่ามันมีส่วนช่วยยังไงนะฮะเดี๋ยวจะพากลับรถแบบแคบๆเลย แคบๆเลยแล้วเดี๋ยวจะทำให้ดูกันว่า มันแคบจริงนะฮะเข้าไปในนี้นะฮะจะเป็น เนี่ยก็ถนนที่แบบว่า2เลนลักษณะตรงนี้เนี่ยถ้าพูดตรงๆนะรถธรรมดายังไม่ค่อยกล้าจะกลับเท่าไหร่นะอาจจะต้องมียึกยักนิดนึงนะครับเพราะว่ามันเป็น2เลนสวนกันนะครับแต่เทสลาเนี่ยพวงมาลัยคือหมุนแค่นี้ นะ เฮ้ยแคบจริงว่ะ นี่แคบมากเลยนะ ดูถนนนี้นะขับไปวงกลมอย่างนี้เลยเพราะว่า ล้อหน้ากับล้อหลังนะครับ หมุนสวนกัน ต้องบอกว่ามันก็ใช้งานกะระยะยากพอสมควรนะครับกะระยะยากพอสมควรแล้วก็ต้องใช้ความคุ้นชินนิดนึงถ้าไม่ได้เป็นรถคันเดียวของเรานะต้องบอกเลยว่าใช้งานลำบากพอสมควรนะครับ ถ้ากระโดดจากรถคันอื่นแล้วมาขับรถคันนี้เลยเนี่ยบอกเลยว่ามีความมึนแน่นอนนะฮะโดยรวมๆเนี่ยนะครับวัสดุภายในนะต้องบอกว่าด้วยความที่เป็นรถ Tesla ที่ราคาน่าจะแพงเกือบจะที่สุดแล้วก็คือแพงกว่า Model X นะครับแต่ว่า เขาต้องการตั้งใจทำให้มันเป็นแบบ Pick up Truck นะก็ ไม่ได้มีรายละเอียดอะไรภายในมากมายนะครับแต่ว่าความหรูหราก็จะไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะครับอันนี้ก็แบบจะออกไปเน้นไปทางสมบุกสมบันนะฮะ การใช้งานของ Tesla ก็เราก็จะ พอทราบกันอยู่บ้างนะครับสำหรับคนที่เคยใช้ Tesla แล้วว่าอาจจะมีงาน regen ที่ค่อนข้างแรงแต่เราก็สามารถปรับได้นะครับแต่คือผมอยากได้นะเพราะว่ามันเป็นอะไรที่แบบเป็น innovation มันเป็นอะไรที่แบบโชว์ความแบบล้ำนะออกมาแล้วก็แบบ ขับรถไปไหนใครก็รู้สึกว่าแบบคือผมว่าณปัจจุบันนี้นะอาจจะด้วยที่ว่าตัว Cybertruck เนี่ยยังมีอยู่น้อยนะครับตอนนี้น่าจะมีน้อยมากๆนะครับก็ที่เหลือคงต้องมารอดูกันว่า Tesla ประเทศไทยเองเนี่ยจะผลิตเป็นพวงมาลัยขวาแล้วมาขายที่ประเทศไทยหรือเปล่านะครับ วันนี้ก็ต้องบอกเลยว่าใกล้ถึงเวลาแล้วนะครับใกล้ถึงเวลาที่ต้องเอารถไปคืนเขาแล้ว เพราะว่ายืมเพื่อนมานะครับก็เดี๋ยว ถ้าเกิดอยากแบบดูเพิ่มเติมเกี่ยวกับ Tesla Cybertruck นะฮะก็คอมเมนต์เข้ามาคุยกันแล้วเดี๋ยวรอบหน้าเนี่ยจะจัดให้แบบตามที่ request มาแล้วกันนะครับถ้าเกิด request อะไรมาเนี่ยเดี๋ยวจะจัดให้นะฮะว่าอยากดูอะไรเกี่ยวกับ Cybertruck อีกนะครับสิ่งที่จริงๆแล้วผมสนใจที่สุดนะที่จะเปรียบเทียบกับ Cybertruck ตัวนี้ที่เมืองไทยมีขายนะครับที่ วัฒนานะก็คือ Hummer EV นะครับ Hummer EV ก็เป็น อีกตัวหนึ่งที่เป็นแบบรถแบบแนวเนี้ยกระบะคันใหญ่นะครับ ที่ มีคนไทยนำเข้าไปขายแล้วนะฮะอันนั้นก็ตอนนี้ผลิตโดยบริษัท GMC นะครับแต่ว่าเหมือนเขามาซื้อ license Hummer ไปแล้วแล้ว Hummer ก็คือจะไม่มีเป็นรถน้ำมันแล้วจะเป็น EV อย่างเดียวคันนั้นก็เหมือนกันพันแรงม้านะครับแล้วก็ขับเคลื่อน4ล้อเหมือนกันนะฮะอันนี้น่าจะเป็นคู่แข่งกันแต่ว่าในต่างประเทศนะใน YouTube ของต่างประเทศเนี่ยคือบอกเลยว่าความแรงนี่สู้กับ Cybertruck ไม่ได้เลยนะครับ ก็วันนี้ลาทุกท่านไปก่อนนะฮะขอบคุณนะครับที่ติดตามกันแล้วเจอกันใหม่นะฮะสวัสดีครับ
โอ้ยพอแล้วพอแล้วพอแล้
โอ้
ว
เดือดอยู่นะ
โอ้ย
แรงอยู่นะ หน้าหงายอยู่กับ Model X อันไหนแรงกว่า
เอาเดี๋ยวมันกระชากกว่านี้นี่มัน
Model X แรง แต่ว่านี้คอมันหงายอะรถมัน
เพราะว่ามัน
ยบยบอะยบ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 